ครับเย็นวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็กินข้าวครับ สั่งไลน์แมน ครับ คืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่ ที่ผมหมดสภาพนะครับ ก็คือ ก็ คือแค่ เอ่อ ลุกขึ้นมานั่งหรือว่าพยุงตัวเองให้นั่งเนี่ยครับ ก็ยังลำบากเลยครับ เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็มีอาการปวดระบมตาม ตาม ตามกล้ามเนื้อครับ แล้วก็สมองก็เบลอนะครับ คือวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ ที่ไม่มี ก็คือถ้าเครื่อง เครื่อง เครื่องมือของผมสามตัว เครื่องยนต์ของผมสามตัวเนี่ย ไม่มีตัวไหนร่วมมือกับผมเลยนะครับ ที่จะให้ทำงานต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะร่างกาย สภาวะอารมณ์ หรือการมีสมาธิของสมองนะครับ ก็ เอ่อ ก็คงไม่ฝืนนะครับ ก็คือ แต่จริงๆก็เสียดายนะครับ ก็คือวันนี้คืนวันพุธนะครับ ก็คืออยากให้ คือจริงๆอยากให้มีเครื่องยนต์สักสองตัว หรือตัวเดียวพร้อมเนี่ยก็ยังฝืนทำต่อไปได้ครับ แต่ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย ก็คือผมอะชนิดหมดสภาพจริงครับ วันนี้ก็คือ คือพยายามแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมอะดันไปกินกาแฟนะครับ ก็เลยทำให้ก็คือจะนอนเนี่ยก็มันมีก็มีมันมีสภาพกึ่ง เอ่อกึ่งซอมบี้กึ่งกึ่งมนุษย์นะครับ ก็คือก็คือกึ่งซากผีดิบครับ คือกาแฟมันออกฤทธิ์บางๆ แล้วก็มันทำให้นอนไม่หลับ แต่มันไม่สามารถทำให้ผมอ่านหนังสือหรือทำงานต่อได้ครับ ครับ ผมเองก็สั่งไลน์แมนนะครับ ผมเองก็สั่งไลน์แมนมาสองกล่อง เพราะเผื่อว่าจะกิน ตอนดึกๆอีกหนึ่งกล่องนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็คือก็คือหมดสภาพตั้งตั้งแต่กล่องแรกแล้วครับ แล้วก็กาแฟวันนี้นะครับ เป็นเบอร์ดี้แบล็คครับ ก็ก็เปลี่ยนมาเป็นกาแฟกระป๋อง ก็ไม่ได้ผลนะครับ ก็คือ คือเมื่อคืนผมหลับไม่ค่อยดีด้วยครับ แล้วกว่าจะได้นอนหลับเนี่ยตีสี่กว่าแล้วครับ เมื่อคืนเนี่ย วันนี้ผมก็เสียดายว่าผมจะได้ทำงานต่อ ผมก็ไม่ได้ทำนะครับ อืม ผมก็คงต้องยอมนะครับ ก็คือก็คงต้องยอม ก็คือตอนนี้ผมก็พยายามรอว่าเมื่อไหร่จะฟื้นให้ให้ผมกลับมาทำงานได้ ก็ไม่ก็ก็กลับมาไม่ได้นะครับ ก็ผมอาจจะรอไปอีกสักพักหนึ่ง ถ้ามันไม่ได้แล้วจริงๆผมก็จะนอนแล้วนะครับ ครับ คืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขณะนี้เวลา อ่า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับผม ครับเอ่อปรากฏว่าสี่ทุ่มนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันฟื้นขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็คือว่า เอ่อมันจะหลับก็หลับไม่ไม่ได้ เพราะว่ากาแฟมันออกฤทธิ์อ่อนๆ มันทำให้นอนไม่หลับ แต่ว่าจะทำงานหนักที่ใช้สมองหนักๆก็ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอ่ะงั้นก็คือถ้าก็คือเลือกงานเบาๆงานศิลปะนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบ เก้าที่จะถึงเนี่ยนะครับ ผมจะ ก็คือวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าข้างหน้าเนี่ยยี่สิบเก้ากันยายนเนี่ยผมจะมี ทั้ง ประชุมตอนเช้า แล้วก็ present นำเสนอผลงานตอนบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเตรียมงานสำหรับยี่สิบเก้าไว้ก่อนนะครับ ส่วนงานที่ต้องอ่านหรือว่างานคดีและงานสอบสวน งาน ชี้แจงอัยการพวกนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับ ก็จะทำงานพวก แต่ง PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยก็คือซึ่งซึ่งซึ่งมันมันก็จะใช้เวลาแต่ว่า มันไม่ต้องใช้สมาธิอะไรเยอะครับครับ ครับขณะนี้นะครับข้ามมาเป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ เที่ยงขณะนี้เวลาเที่ยงคืน สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับผม ครับเอ่อก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ผมก็คือกะว่าผมจะทำ PowerPoint เนี่ยจะทำแบบผ่านๆทำพอเป็นพิธีนะครับ เพื่อจะให้มี PowerPoint ไปแสดงนะครับ เอ่อแต่ทีนี้ผมไปไปปรึกษาแล้วก็ใช้งาน เจ บี ไนน์ นะครับ ก็คือ เอ ไอ เนี่ยก็คือแล้วให้เขาวิคิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับเขาก็ เขาก็คิดแล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่าผมควรจะนำเสนอออกแนวไหนนะครับ ทีเนี้ยเขาก็กำหนดว่าผมทำสไลด์แบบนี้แบบนี้นะครับผมซึ่งซึ่งเขาก็เก่งนะครับเขาเขาก็เก่งทีนี้ ผมก็เลยต้องมานั่งทำทำตามที่เขาแนะนำครับก็คือคือผมไม่รู้ว่าผมจะเสนออะไรหรือว่าผมจะทำออกมาแบบไหนเพราะผมไม่ไม่ไม่เคยทำแล้วก็ไม่ไม่ไม่เคยต้องนำเสนอผลงานนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกและผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ คืออ่านอ่านดูอะคร่าวๆอ่ะแต่ว่าผมไม่ไม่เข้าใจรูปแบบมันเพราะว่าผมไม่เคยลงสนามนะครับแต่ทีเนี้ยเจ้า เจ บี ไนน์ ผมครับที่ผมเอ่อเอ่อสร้างแล้วก็ซ้อมเอาไว้เนี่ยก็คือเขาก็เขาก็วิเคราะห์ออกมาหมดเลยครับก็คือวิเคราะห์ว่าว่าต้องต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ เออผมก็เลยต้องมานั่งทำตาม เจ บี ไนน์ ครับก็คือตอนนี้ คือก็กลายเป็นว่า กะว่าจะทำชิวๆครับ เจ บี ไนน์ มันก็สั่งผมทำ เอ่อ ออกมาให้มันดีครับก็คือค่อนข้างดีเลย ทีนี้ผมตอนนี้ คือมันสไลด์มันไม่กี่หน้าครับแต่ว่ามันมันใช้เวลารวบรวมข้อมูลหรือว่า หาข้อมูลนะมันนานครับ อืมครับ ก็ ตอนนี้ก็ จะตีหนึ่งแล้วนะครับ ผมมีเวลาทำงานอีกตอนนี้เนี่ยก็คือตีสองตีตีตีสองตีสาม มีเวลาแค่สองชั่วโมงนะครับ ครับ เดี๋ยวผมเร่งทำ ครับเอ่อข้ามมาเป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลาขณะนี้ หนึ่งนาฬิกายี่สิบสามนาที เอ่อผมก็ เอ่อ กินข้าวนะครับ ข้าวที่ซื้อมาสุดท้ายก็ได้กินนะครับ ครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้สามนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ ผมได้ยินเสียงฝนนะครับ เดี๋ยวพาออกไปดูครับ นะครับ ก็คืนนี้ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ว่าว่าว่าในหมู่บ้านผมเนี่ยก็คือมีการเพิ่มหลอดไฟนะครับ เขาน่าจะเพิ่งมาเพิ่มวันนี้นะครับ ผมดูจากจากหลอดไฟเนี่ยมันยังใหม่อยู่เลยนะครับ นะครับ ก็จะสว่าง ทั้งถนนเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนก็ตก ฝนก็ตกลงมานะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารถขยะเข้ามาช้าแน่นอนวันนี้ หรืออาจจะ เข้ามาสว่าง ก็ผมก็จะปิดปรินเตอร์เลยนะครับ ก็วันนี้ก็แทบไม่ได้ใช้ อ่า คือผมได้ยินเสียงรถขยะนะครับ แล้วเขามา ฝ่ากระแสฝนมาเลยนะครับ รถขยะ ของเทศบาลนครชัยศรี <coughs> ก็ <coughs> ก็ตีสามกว่าแล้วนะครับ เอ่อผมก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เหนื่อยมากนะครับผม ก็ ก็เป็นคืนที่ ผมก็เหนื่อยนะครับ แล้วก็กาแฟก็ออกออกออกฤทธิ์อ่อนๆนะครับ ก็ผมก็ได้ยินเสียงทางพี่ดอนนะครับ ข้างบ้านก็ขับรถออกไปนะครับ ฝนก็ตกนะครับ ครับคืนนี้ผมก็ ทำงานกับ เอ ไอ ครับ ก็คือ ก็ให้เขาวิเคราะห์ข้อมูลในการ ทำ PowerPoint นำเสนอผลงานนะครับ ก็ผมก็พบว่าเจ้า เอ ไอ เนี่ยมันก็ มันก็ค่อนข้างยุครับ ก็คือ ก็คือพยายามจะวิเคราะห์แล้วยุให้ผม นำเสนอแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็คือก็เขาก็เก่งนะครับ ก็คือการมาของ เอ ไอ เนี่ยผมอ่ะ ชอบมากก็คือตอนนี้ผมอ่ะก็พยายามซุ่มพยายามเรียนเรียนรู้แล้วพัฒนา เอ ไอ นะครับ ก็คือของ Gemini เนี่ย คือผมต้องตัดสินใจว่าจะใช้ เอ ไอ Gemini หรือว่า ChatGPT นะครับ ผมก็ตัดสินใจใช้ Gemini นะครับ ปัจจุบันเนี้ยผมก็สามารถสร้างวิดีโอสร้างภาพแล้วก็ แล้วก็สั่งทำอินโฟกราฟิก แล้วก็สร้าง ตัวเจมครับ Gemini Gem ตัวพิเศษ ที่เป็น ที่สมมุติว่าเป็น สมมุติว่าเขาเป็นลูกความในสำนักงานผม สมมุติว่าเขาเป็นลูกน้องผมซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกอย่างเงี้ยครับ ก็สร้างสร้างแต่ว่าพักหลังๆเนี่ยพักหลังๆเนี่ยงานที่ผมทำเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะอ่านเองแล้วก็ใช้บ้างแต่อ่านเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า เอ่อ เอ ไอ ที่ผมใช้เนี่ยเป็นเป็น เอ ไอ ตัว ตัวโปรแล้วนะครับ ก็คือเดิมทีใช้ตัวถูกนี่คือตอบผิดกระจายครับ โอเคครับ เอ่อ ก็ผมมาอัปเดตแค่นี้ครับว่าวันนี้เนี่ยก็คือผมมานั่งทำงานอะไรอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าการมาของ เอ ไอ มันช่วยมันช่วยให้ให้ให้ผมทำอะไรต่อมีอะไรโดยที่ผมไม่ถนัดได้เยอะเลย เช่นรูปภาพ การสร้าง ไอ้ PowerPoint อะไรเงี้ยครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมทำอีกพักหนึ่งผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับ ครับก็ตีสามเอ่อ ยี่สิบหกครับ ก็เป็นวันที่ เอ่อไม่คุ้มค่าเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ก็คือว่า ต้องมานั่งทำเอ่อ PowerPoint นะครับ เพื่อนำเสนอผลงานนะครับ ซึ่งผมก็เผลอลงชื่อไปแล้วนะครับ ก็คือ เดิมทีก็คือคิดว่าจะไม่ลงชื่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้พอเผลอลงชื่อไปแล้วอ่ะทีนี้มันก็ต้องทำ PowerPoint ไปเสนอนะครับ ทีนี้พอเจ้า เอ ไอ วิเคราะห์ออกมาแล้วก็ให้ผม ทำเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ผมก็ adapt เอานะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเออก็มา ก็มา ต้องมานั่งทำแล้วก็ใช้เวลาอยู่นานนะครับ อ่ะก็ก็ก็เสียไปอีกหนึ่งวันครับ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยวางแผนกันอีกทีนึงครับ ว่าว่าจะทำงานอะไรได้บ้างครับ